สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาดูประเทศในเอเชียที่มีผู้หญิงสวยที่สุด ประเทศใดในเอเชียที่มีผู้หญิงหน้าตาดีที่สุด และนี่คือ สิบ อันดับประเทศที่มีผู้หญิงสวยที่สุดในเอเชีย จัดโดยบทความต่างประเทศเชิญรับชมได้เลยครับ อันดับที่ สิบ ผู้หญิงเอเชียกลาง ได้แก่ประเทศอุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน อัฟกานิสถาน ผู้หญิงเอเชียกลางถือเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ผิวของพวกเธอมักถูกอธิบายว่าดูเหมือนสีงาช้าง ตาของพวกเธอเป็นสีเขียวสดใส และผมของพวกเธอยาวสลวย พวกเธอมักจะถือว่าสง่างาม ผู้หญิงในเอเชียกลางจำนวนมากมีอาชีพที่ช่วยให้พวกเธอได้เดินทางรอบโลก และพบปะผู้คนใหม่ๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่พวกเธอไม่เคยมีมาก่อน ผู้หญิงเหล่านี้เป็นทรัพยากรที่มีค่าสำหรับสังคม และเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องชื่นชมพวกเธอในสิ่งที่พวกเธอเป็น อันดับที่ เก้า ผู้หญิงชาวอินโดนีเซีย แม้ว่าพวกเธอจะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่ผู้หญิงชาวอินโดนีเซียก็เป็นหนึ่งในคนที่สวยที่สุดในโลก ผู้หญิงเหล่านี้สร้างผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมต่างๆที่พวกเธอเข้าไปอยู่ จากลักษณะที่โดดเด่นไปจนถึงภาษาพูดที่ไพเราะ พวกเธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตส่วนตัวหรือในอาชีพการงาน อันดับที่ แปด ผู้หญิงชาวไทย ผู้หญิงไทยยังถือเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยที่สุดในเอเชียอีกด้วย ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยสง่างาม และกิริยาสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ช่างเอาอกเอาใจคนรอบข้างเป็นอย่างดี และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และพวกเธอยังมีรอยยิ้มที่พิมพ์ใจสำหรับผู้คนที่พบเห็น แถมยังมีความฉลาดและช่างเจรจาอีกด้วยและถ้ารวมเสน่ห์ปลายจวักเข้าไปด้วยแล้วล่ะก็มันยิ่งทำให้พวกเธอดูสวยงามมากๆในสายตาชาวโลก อันดับที่ เจ็ด ผู้หญิงชาวจีน หลายคนอาจคิดว่าผู้หญิงจีนสวย แต่มีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่ส่งผลต่อความน่าดึงดูดใจของพวกเธอ ปัจจัยบางประการเหล่านี้รวมถึงดวงตาที่พร่างพราว ผิวที่เปล่งประกาย และขาที่ยาว ความงามของผู้หญิงจีนถูกเปิดเผยผ่านบุคลิกลักษณะเฉพาะตัว ตลอดจนวิธีที่พวกเธอมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็มีเสน่ห์มากๆเช่นกัน อันดับที่ หก ผู้หญิงชาวปากีสถาน ผู้หญิงปากีสถานเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก พวกเขามีลักษณะคลาสสิกและความงามที่ละเอียดอ่อน ซึ่งมักทำให้ยากต่อการต้านทาน หลายคนคิดว่าผู้หญิงปากีสถานสวยเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย และไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยในใบหน้าของพวกเธอ ผู้หญิงชาวปากีสถานที่น่าทึ่งที่สุดที่คุณเคยเห็นบางคนทำงานในอุตสาหกรรมแฟชั่น หรือเป็นนักกีฬาอาชีพพวกเธอมีเสน่ห์เหลือล้นจริงๆ อันดับที่ ห้า ผู้หญิงชาวลาว ลาวเป็นประเทศเล็กๆในเอเชีย นอกจากขนาดแล้วประเทศนี้ยังมีผู้หญิงที่น่าทึ่งที่สุดในโลก หากคุณรักความงามตามธรรมชาติจริงๆ ลาวคือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ สาวลาวหลายคนยังมีหน้าตาน่ารักสดใส ไม่ว่าใครเห็นความสวยของพวกเธอก็เป็นต้องกดไลค์ให้ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชื่อเสียงของพวกเธอถึงได้ดังข้ามฝั่งมายังประเทศไทยและทั่วโลกอีกด้วย อันดับที่สี่ ผู้หญิงชาวฟิลิปปินส์ ไม่มีการปฏิเสธว่าผู้หญิงในฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก จากลุคที่ร้อนแรงในงานสังคมชั้นสูงไปจนถึงความงามตามธรรมชาติของพวกเธอ ผู้หญิงชาวฟิลิปปินส์มักจะสร้างผลกระทบเสมอ ตั้งแต่ดวงตาที่สดใสและผิวสีน้ำผึ้ง ไปจนถึงเรือนร่างที่โค้งเว้า ผู้หญิงฟิลิปปินส์มักจะสวยสะดุดตาเสมอและไม่ว่าพวกเธออาจไม่มีเสน่ห์แบบฮอลลีวูดเหมือนกับในต่างประเทศ แต่พวกเธอก็มีบางสิ่งที่พิเศษมากๆ มากกว่าใครๆ อันดับที่สาม ผู้หญิงชาวเวียดนาม ผู้หญิงเวียดนามถือเป็นผู้หญิงเอเชียที่สวยที่สุดประเทศหนึ่ง ผู้หญิงเวียดนามจำนวนมากได้รับการแนะนำจากสื่อต่างๆในเรื่องของความงาม และบุคลิกที่น่าทึ่งของพวกเธอใบหน้าของพวกเธอเป็นที่รู้จักจากใบหน้าที่สวย ดวงตาที่เบิกกว้างและขนตาที่ยาว ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรูปลักษณ์ของพวกเธอ อันดับที่สอง ผู้หญิงชาวอินเดีย มีบางสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับความงามของผู้หญิงอินเดียที่ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บางคนบอกว่าสิ่งนี้มาจากภูมิหลังทางวัฒนธรรมและการแต่งกายแบบดั้งเดิม ในขณะที่บางคนบอกว่ามันเป็นผลมาจากยีนที่ดี ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้หญิงเหล่านี้สวยพอที่จะได้รับการพิจารณาให้เป็นหนึ่งในผู้หญิงเอเชียที่สวยที่สุดในโลก มีบางอย่างเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของผู้หญิงอินเดียที่ทำให้ผู้คนรู้สึกดึงดูดใจ ราวกับว่าใบหน้าและร่างกายของพวกเธอเป็นงานศิลปะในตัวมันเอง ไม่ว่าจะเป็นสายตาที่เร่าร้อน หรือรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ทุกคนจะต้องหันมองเมื่อพวกเธอออกไปในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเดินไปตามถนนหรือเพียงแค่เดินไปซื้อของในสถานที่ต่างๆ บางคนกล่าวว่าความหลงใหลในสาวงามของอินเดียที่มีมานานนับทศวรรษเป็นผลมาจากอาหารรสจัดของประเทศนี้ แต่อาจจะมีอะไรมากกว่านั้นด้วยจำนวนชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้นและการเข้าถึงการศึกษาที่เพิ่มขึ้นสำหรับผู้หญิง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้หญิงอินเดียสวยขึ้นทุกวัน อันดับที่หนึ่งผู้หญิงชาวเกาหลีใต้ ไม่มีคำตอบเดียวที่เหมาะกับทุกคำถามที่ว่าทำไมผู้หญิงชาวเกาหลีใต้ถึงสวย แต่ปัจจัยบางอย่างที่อาจมีส่วน รวมถึงความงดงามตามธรรมชาติของพวกเธอ อิทธิพลทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณที่เป็นอิสระที่แข็งแกร่งของพวกเธอ คนเกาหลีบางคนยังบอกว่าพวกเธอสวยพอๆกับผู้หญิงประเทศอื่น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเธอโดดเด่นมาก คือมีส่วนผสมที่ลงตัวทั้งความคิด รูปลักษณ์และอุปนิสัย และผู้หญิงแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและควรได้รับความเคารพเพื่อประโยชน์ของเธอเอง อย่างไรก็ตามการสรุปทั่วไปเกี่ยวกับผู้หญิงชาวเกาหลีอาจไม่ถูกต้องหรือยุติธรรม ตัวอย่างเช่น บางคนอาจบอกว่าผู้หญิงเกาหลีทุกคนสวยเพราะแต่งหน้ามากเกินไป หรือเพราะเป็นนางแบบหรือนักแสดง สรุปแบบนั้นไม่ได้ถูกต้องเสมอไปประชากรหญิงของเกาหลีมีหลายประเภท และแต่ละคนก็มีรูปลักษณ์ที่สวยงามและบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง